สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันครับ เมื่อกี้ก็ มีปัญหานิดหน่อยนะครับ เราก็มาเริ่มกันใหม่เลย วันนี้เรามาคุยกันเรื่องทำอย่างไรครับ ให้ข้าวเราแตกกอดีกอใหญ่แล้วก็เขียวทนเขียวนานนะครับ คือเมื่อวานเราคุยกันเรื่องการหว่านข้าว การคุมค่า การคุมเลนนะครับ แล้วก็วิธีบำรุง แล้วก็ข้าวช่วงไหนสมควรทำยังไงนะครับ วันนี้เราก็ มาคุยกันเรื่องข้าว ไม่แตกกอ ข้าวไม่กินปุ๋ยทำยังไงให้ข้าวต้นใหญ่รวงใหญ่ ก็คือวิธีการทำเปียกสลับแห้งนะครับ การทำเปียกสลับแห้งเราทำยังไงครับ หลังหว่านข้าว หลังหว่านข้าวไปนะครับ หนึ่งถึงสามสิบวันหรือสามสิบห้าวัน อันนี้คุยไปพร้อมกันเลยนะครับ นาดินเหนียวนาดินทรายนะครับ เราก็จะเอาน้ำเข้า ถ้าเราไม่ฉีดคุมค่า ประมาณวันที่หกที่เจ็ด หรือที่ห้าที่หก แล้วแต่สะดวกนะครับ ถ้าไม่มีหญ้าเราคุมเลนแล้วหญ้าไม่ขึ้นเราก็น้ำเข้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ จะใช้ยาน้ำเป็นตัวคุมหญ้าแทนยาคุมค่าที่เราจะฉีดกันรอบสิบวันสิบสองวันนะครับ ก็ประหยัดตรงนี้ก็ประหยัดไปรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราคุมเลนแล้วหญ้าเราไม่มีนะครับ เราก็ใส่น้ำคุมไปเลยครับ ยันสามสิบวัน สามสิบถึงสามสิบห้าวัน ช่วงนี้ที่เราเอาน้ำเข้าให้มิดดินตลอดไม่ให้ดินแห้งดินโผล่นะครับ คือ เราใช้น้ำเป็นตัวคุม เพื่อที่ไม่ให้ ดินเขาได้แสงแดด ให้น้ำเขาปิดอยู่ แล้วหญ้าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ แต่นะครับ หญ้าผักปอด พวก ผักขันจอง หรือต้นตาลปัตรสี ขาเขียด พวกหนวดแมวเนี่ยอาจจะขึ้นได้นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ขึ้นได้ เพราะว่า หญ้าใบฟางส่วนใหญ่จะขึ้นใต้น้ำได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีขึ้นนะครับ แต่ถ้าแปลงนาของพี่น้องไม่เคยมีหรือมีน้อย อันนี้ก็จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีเยอะ ถ้าดินเหลวมากๆเนี่ยเขาขึ้นแน่นอนเลย อันนี้เราก็จะไป แก้กันตหลังนะครับ ถึงพ่อแม่พี่น้องจะคุมค่า ฉีดยาคุมค่า ใช่ว่า หญ้าพวกนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าดินพี่น้องไม่แห้ง เพราะหญ้าพวกนี้จะไม่ขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยน้ำแห้งให้ดินเขาแตกระแหง แล้วเขาจะไม่ขึ้นแต่ถ้าดินเราไม่แตกระแหงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ถ้าในนาแปลงนาของพี่น้องมีเนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับแล้วก็ในรอบฤดูฝนเนี่ยส่วนใหญ่ พวก ผักปอดพริกไทยสะเดาดินเนี่ยคือตระกูลเดียวกันแล้วแต่โซนไหนจะเรียกว่าอะไรนะครับส่วนใหญ่จะขึ้นนะครับ พวกนี้นะครับแต่พวกรัดเขียดหนวดปลาดุก อะไรเนี่ย อาจจะไม่มีเพราะอันนี้ใช้น้ำคุมได้อาจจะเขาจะไม่ค่อยขึ้นในน้ำ แต่พริกไทยผักปอดสะเดาดินอะไรเนี่ย อันเนี้ยคืออย่างแรกเลยนะครับที่เราจะต้องเห็นกันว่า ในหน้าฝนเนี่ยทำไมทุกแปลงนาจะต้องมี เพราะว่าเขาเป็นวัชพืชที่งอกใต้น้ำได้แล้วถ้าดินเราไม่แห้ง เขาจะขึ้นทำไมพี่น้องเห็นว่าผักปอดขึ้นในชอบชอบในหน้าฝนเนี่ย ทำไมผักปอดเยอะจังเลย เพราะว่านาเราเนี่ยเวลาเราหว่านข้าวเนี่ย ฝนตก สามวันตกสองวันตกดินเราไม่เคยแห้งพอได้กำหนดใส่น้ำสิบวันสิบสองวัน เราก็น้ำใส่แล้วไอ้ตรงที่ดินแห้งไม่ขึ้นนะครับ ข้างๆร่องน้ำแล้วก็ในแอ่งที่ดินเขายังเหลวๆอยู่อันนั้นขึ้นแน่นอน นะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ว่ายาตัวไหนจะคุมเขาได้นะครับเขาเป็นหญ้าที่ขึ้นใต้น้ำอันนี้เราต้องมาแก้กันที่หน้างาน บางคนบอกว่า ทำข้าวใต้น้ำไม่ดี ผักปอดขึ้น หญ้าขึ้นเยอะ อันนี้เราต้องดูที่หน้างานเราว่า ในวัชพืชในแปลงนาเราเนี่ยมีตระกูลไหนบ้าง ถ้ามีตระกูลใบฟางเยอะ ไม่แนะนำให้ทำข้าวใต้น้ำ แต่ถ้ามีเฉพาะหญ้าใบแคบ แนะนำให้ทำข้าวใต้น้ำดีฝ่า เพราะเราประหยัดยาคุ้มค่าแล้วก็ การหยีกฉีกยาคุ้มค่าเนี่ยเรามีค่าแรง ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีการสูญเสีย ถ้ายาแก่ไปหรือยามีผลกระทบกับต้นข้าวข้าวอาจจะตายเป็นบางต้น แล้วก็อายุข้าวก็จะขยายออกไปเพราะข้าวเราชะงักงานชะงักการเจริญเติบโต ในช่วงที่เราฉีดคุ้มค่านะครับ แล้วก็เวลาขึ้นน้ำ ถ้าแปลงนาเราไม่เสมอเสมอ ตรงที่น้ำท่วมยอดข้าว เราก็ตายอีกครับอันนี้คือปัญหาที่ตามมาเลย ผมถึงทุกวันนี้ผมถึงแนะนำให้ทุกคนฉีดยาคุมเลนประมาณวันที่สามที่เราคุยกันเมื่อวาน วันที่สามหรือวันที่สี่และวันที่ฉีดได้สองวันให้เอาน้ำเข้า อันเนี้ยจะคุมได้ดีฝ่าเลยครับ หรือถ้าใครมีหญ้ามีหญ้าขึ้นแล้ว เดินก่อนที่สมมติว่าเราฉีดยาคุมเลนสักสี่วันหรือห้าวัน เราเดินดูแปลงนาเราเลยครับว่ามีหญ้าอะไรขึ้นมาบ้าง ถ้ามีพวกดอกขาว พุ่มพวงลิเก อะไรเนี่ย ขึ้นมามันแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผมก็เรียกแบบรวมๆกันไปว่า บางซี่ก็เรียกอันนี้ ให้ซื้อยาพวกฆ่าใบแคบกำจัดหญ้าใบแคบมาบวกนะครับ ถ้าหนึ่งเป็นยาซองนะครับหนึ่งกล่องเนี่ย ในอัตราตอนข้าวโตเนี่ยเขาใช้ห้าไร่ เรากล่องหนึ่งเราใช้ไปสิบไร่เลยครับเพราะว่าต้นข้าหญ้าอะไรที่กำลังขึ้นเนี่ยเขายังเล็กมากข้าวเราก็ยังเล็กมาก เราใช้ลงมา นะขยายพื้นที่ไปเลยครับอีกเท่าตัวเราก็ประหยัดอีกครับ แต่ถ้ามีพวก หญ้าใบฟางพวกผักปอดอะไรเขาจะแบขึ้นมากระดินนะครับ ถ้าต้นเขาใหญ่นะครับถ้าเราฉีกประมาณสี่ห้าวันเนี่ย หกเจ็ดวันบางคนบอกว่าฉีกวันที่หกเลย ให้ข้าวโตนิดนึง ให้เอายามาเก็บเลยครับ เพราะยาพวกนี้จะไม่ค่อยมีผลกระทบเพราะเราใช้ยาอ่อน นะครับแต่ถ้าเราไปฉีกวันที่สิบที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองวันเนี่ยเราต้องใช้ตามโดสเลยหนึ่งชุดต่อห้าไร่สี่ถึงห้าไร่ ถ้าหญ้าเราใหญ่เผลอๆมันก็เขาก็ ไม่ไม่ไม่หมดด้วยนะครับ กำจัดไม่หมดอันนี้ก็เป็นผลตามมาเพราะว่าถ้าเรากำจัดเที่ยวเดียวไม่หมดเนี่ย เราไปเอายาอะไรมากำจัดเขาก็ไม่อยู่แล้วเพราะเขามีภูมิต้านทานแล้วนะครับ เหมือนกับการคุมค่าในรอบนี้เราใช้ยาสามัญนี้รอบหน้าเราใช้สามัญเดิมเนี่ย บางทีเราต้องบวกยาตัวใหม่นะครับเพราะว่าเขาชิน เขาชินกับ เขามีภูมิต้านทานกับยาตัวที่เราใช้อยู่แล้วครับเพราะหญ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากแปลงนาเราทั้งนั้นเลยจะไม่ค่อยมาจากที่อื่น นอกจาก ไปสูบน้ำแบบที่ในลำราง ต่างคนต่างปล่อยลงมารวมกันนะครับ ถ้าปล่อยมาแล้วใครสูบก่อนดอกหญ้าลอยอยู่อันนั้นก็สูบดอกหญ้าขึ้นไปนะครับ ก็ไปเพิ่มในแปลงนาของเราทำไมรุ่นนี้เรา ไม่มีหญ้าดอกขาวไม่มีลิเกเลยทำไมรุ่นหน้าลิเกมาเต็มเลยมาเล่นในแปลงนาเราพุ่มพวงเข้ามา เพราะเราดูดน้ำจากลำธารที่ใช้ปล่อยน้ำทิ้งเวลาหว่านข้าวปล่อยน้ำลงที่เดียวกัน อันนี้ก็ทุกคนมีสิทธิ์ใครไม่มี อีกหน่อยก็ต้องมีครับเพราะเราใช้น้ำที่ เราปล่อยดอกหญ้าพวกวัชพืชลงไปอยู่ใน ลำรางเดียวกันแล้วเราใช้น้ำดูดเข้าที่เดียวกันอันนี้มีผลแน่นอนเลยนะครับ ครับอันนี้ก็ เรื่องการใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำช้าใส่น้ำเร็ว แล้วก็หญ้าที่ขึ้นใต้น้ำก็อันนี้ก็คือเราต้องแก้กันที่ปลายเหตุครับ ที่ต้นเหตุคือเราคุมได้เฉพาะทางนะครับ ถ้าเราจะไม่ให้เอาขึ้นเลยคือเราต้อง ปล่อยให้ดินแห้งเลย ใช้คุมค่าเอา นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับคอยปรับเปลี่ยนกันดู แต่ถ้า ใครมีการ กำจัดไปแล้วจนเหลือน้อยแล้วเนี่ย ก็ทำเปียกทำนาใต้น้ำได้เลยนะครับ ก็จะคุมได้หลายอย่างนะครับ ใครเขาดีดได้เยอะ ตัวข้าวใต้น้ำก็คุมได้ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำ ท่วมอยู่เขาก็จะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้า น้ำโผล่ดินโผล่เขาก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เราไปกันต่อนะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำไปเนี่ยให้ยาวไปเลยนะครับ สามสิบวันน้ำจะต้องไม่แห้งนะครับ น้ำจะต้องไม่แห้งดินจะต้องไม่โผล่นะครับ ถ้าน้ำแห้งดินโผล่ หญ้าเราก็ไม่สิทธิ์ขึ้น อันนี้เราคือเราใช้น้ำคุม สามสิบวันข้าวเราไม่ใช่ว่า จะเป็นข้าวที่ชอบน้ำนะครับ คือเป็น พืชที่ไม่ได้ว่าชอบน้ำเลย เป็นพืชที่อยากอยู่บนแห้งมากกว่าอยู่ในน้ำ สี่วันห้าวันกินน้ำเขาก็ไม่ตายนะครับ ข้าวนี่เป็นพืชที่ว่าแข็งแรงมาก ข้าวอายุยืน น้ำแห้งเป็นเดือนเขายังไม่ตายนะครับ เราก็ต้อง ใช้วิธี ให้อยู่แบบในน้ำไปสามสิบวัน แล้วหลังจากนั้นเราใส่ปุ๋ยฉีดยาบำรุงตามอายุเลย ถ้าข้าวอายุหนึ่งร้อยวันก็ไม่สมควรจะเกินยี่สิบวันนะครับ เพราะว่าข้าวบางคนบอกว่าเคยทำตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาเนี่ย ใส่ปุ๋ยตอนหนึ่งเดือน สมัยก่อนเราเป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวอายุยาวสี่เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบวัน แต่สมัยนี้ข้าวเรา ยาวสุดอยู่ที่ประมาณร้อยวัน ในเม็ดข้าวสารของข้าวเราเนี่ยที่เราหว่านลงไปเนี่ยอาหารที่อยู่ในเม็ดของเขาเนี่ยคือแป้งเนี่ยแป้งที่อยู่ในเม็ดของเขาเนี่ย ถ้ามีความสมบูรณ์เขาจะเป็นอาหารให้กับต้นข้าวเราประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน หลังจากนั้นก็คือเขาต้องหาอาหารกินเองแหละเขาไม่กินในเม็ดแหละเขาต้องหาในพื้นที่ของเรา ถ้าในพื้นที่ในแปลงนาของเราเนี่ยมาเราไม่เคยบำรุงดินไม่เคย สร้างธาตุอาหารให้ดินเนี่ย ในดินเราก็จะไม่มีธาตุอาหารนะครับข้าวเราก็จะเริ่มเหลืองหลัง สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ข้าวเราก็จะเริ่มเหลืองลง ถ้าเราไม่เอา ปุ๋ยหรืออินทรีย์วัตถุไปใส่ให้เขา หรือไม่ฉีดฮอร์โมนบำรุงให้เขา เขาก็จะเริ่มเหลืองไปเรื่อยๆ การเจริญเติบโตก็จะถอยลงนะครับ แทนที่จะโตขึ้นกับหยุดยืนชะงักนะครับ อันนี้เราก็ต้องบำรุงเป็นระยะนะครับ การใส่ปุ๋ย สิบห้าถึงยี่สิบ วันสมควรจะใส่แล้ว ถ้าเป็นข้าวอายุสั้น อายุหนึ่งร้อยวันเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ใส่ช่วง ยี่สิบห้า วันถึงสามสิบ วันได้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูที่หน้างานนะครับ แล้วก็พอ สามสิบ วัน สามสิบห้า วันเนี่ยห้ามเกิน สี่สิบ วันนะครับ เราก็ใช้วิธีการทำเอาน้ำออก นาดินเหนียวนะครับ นาดินเหนียวเนี่ยเราเอาน้ำออกได้เลย จนดินแตกระแหงเลย สิบห้า วัน สิบถึงสิบห้า วัน ให้ดินแตกระแหงได้เลย ตอนนี้นาดินเหนียวให้แตกระแหงได้แต่นาดินทรายนะครับ พี่น้องบางคนถามว่านาบ้านผมทำไม่ได้ ก็นาดินทรายเราอย่าให้ถึงกับแห้งอย่าให้ถึงกับดินแตกระแหงนะครับแค่เราลงไปเดินไม่เลอะพอ อันนี้นะครับนาดินทรายนะครับไม่ต้องแตกระแหงเพราะว่าให้แตกระแหงนี่เราก็จะเปลืองน้ำ แล้วก็นาที่อยู่ในเขตชลประทาน เราปล่อยแห้งยังไงก็ได้ครับเพราะเราใช้ท่อพญานาคท่อใหญ่ เจ็ดแปด นิ้วสูบนาสิบไร่เราอาจจะใช้เวลาแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงวิทย์เต็มแล้วแต่ถ้านาไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานใช้น้ำบาดาลใช้พวกโซลาร์เซลล์เนี่ย ท่อออกสี่นิ้วเองนาสิบไร่อาจจะใช้เวลาสองวันสามวันอันนี้เราไม่สมควรจะให้น้ำแห้งดินแตกระแหงนะครับ แค่ให้เขาอยู่แห้งบ้าง สองสาม วัน สามสี่ วัน อันนี้ก็เป็นการวิธีการทำเปียกสลับแห้งแล้ว อันนี้พี่น้องต้องดูหน้างานเรานะครับว่า น้ำเราสะดวกไหมการเอาเข้าเอาออกเนี่ยสะดวกไหมแต่ถ้าเราไม่สะดวกเนี่ย เราไม่สมควรให้ดินแห้งเราแค่ดินเขาโผล่วันสองวันเราก็เติมเราไปเรื่อยๆหรือใช้สลับโซนเอาวันนี้เติมห้าไร่พรุ่งนี้เติมห้าไร่หยุดวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำเปียกสลับแห้งแล้วข้าวเราก็จะแตกกอแล้ว แต่นาดินทรายเนี่ยจะแตกต่างกับนาดินเหนียวนะครับการให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ยนาดินเหนียวเนี่ยเป็นดินที่เขาเก็บกักธาตุอาหารได้ ปุ๋ยที่เราใส่ไปเนี่ยเขาจะเก็บไว้แล้วค่อยๆปล่อยให้พืชเรากินนะครับ แต่ถ้านาดินทรายเนี่ยเขาไม่เก็บธาตุอาหาร ถ้าพืชเราไม่แข็งแรง ดูดอาหารไม่เก่ง เขาก็จะเขียวอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวแล้วเขาก็จะเหลืองไปเพราะธาตุอาหารเขาได้ปลดปล่อยไปเลยทีเดียวนะครับ เขาไม่ได้เก็บกักไว้อันนี้ นาดินเหนียวเนี่ยบางคนใส่ปุ๋ยสองรอบ บางคนสามรอบแต่นาดินทรายเนี่ยบางคนบอกว่าผมไม่เคยใส่สามรอบใส่สองรอบพอ ผลผลิต นาดินทรายกับนาดินเหนียวถ้าใส่ปุ๋ยสองรอบสู้นาดินเหนียวไม่ได้ครับเพราะว่า ธาตุอาหารมันต่างกันนะครับนาดินทรายเนี่ยสมควรจะใส่ปุ๋ยน้อยแต่บ่อยครั้งจะดีฝ่านะครับเพราะว่าการเก็บกักธาตุอาหารเนี่ยนาดินทรายเขาไม่เก็บกักเลย เขาปลดปล่อยหมดนะครับ ถ้าเราอยากให้ได้ผลผลิตดีๆแบบภาคกลางเขานะครับพวกนาดินทรายโซนภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ที่ผลผลิตที่สู้ภาคกลางไม่ได้ก็เพราะว่า ดินเราต่างกับเขานะครับ คือเรามาปรับเปลี่ยนวิธีการบำรุงการใส่ปุ๋ยกันใหม่คือใส่สามครั้งจะดีฝ่านะครับอย่างน้อยแล้วก็ ดูแต่งเอาตรงไหนที่ อาจจะดินเราไม่มีธาตุอาหารเราก็เอาไปแต่งเอานะครับ สมมุติฟางวา ไม่ไม่เขียวเราก็เช้าเราก็เอาปุ๋ยใส่กระบุงไปเติมเอาครับตรงนี้จะดีฝ่านะครับ ปรับเปลี่ยนสักนิดนึงครับแล้วก็ข้าวเราจะดีขึ้น การทำเปียกสลับแห้งพี่น้องสังเกตเลยนะครับว่า เวลาพี่น้องเดินไปกลางนาเนี่ย ข้างนาพี่น้องเคยสังเกตไหมว่าข้าวข้างนาเราทำไมถึงต้นใหญ่ รวงใหญ่ เพราะว่าเขาอยู่แบบเปียกๆแห้งๆแล้วทำไมในนาเราถึงรวงเล็กไม่ค่อยอยากจะโต เพราะพี่น้องบางคนเนี่ยไม่เคยเอาน้ำออก ข้าวเราก็อ่อนแอ แช่น้ำตลอดแล้วพอไปไปนะครับเราใส่ปุ๋ยเขาก็ไม่เขียวนะครับเพราะว่า โรค ก็จะตามมานะครับพวกโรคเชื้อราพวกโคนเน่านะครับแล้วก็ใบเหลืองพวกใบส้ม ใบเหลืองใบส้มเนี่ยบางคนพี่น้องบอกว่าเป็นโรค ไปร้านขายยาร้านขายยาก็จัดมาให้ฉีกวันสองวันหายจริงนะครับแต่ว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ค่าใบเหลืองใบอะไรเนี่ยใบเหลืองใบส้มเนี่ยพี่น้องแค่เอากลูโคสฉีกก็เขียวแล้วครับแต่ว่าเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ถ้าแก้ที่ต้นเหตุจริงๆพี่น้องต้องเอาน้ำออก เพราะว่า นานตรงที่เขาอยู่ที่เป็นใบเหลืองใบส้มเนี่ยพี่น้องลองเดินลงไปได้ดูนะครับดินเขาจะหล่ม ดินตรงนั้นอาจจะเน่าด้วยเป็นดินดำถ้าเราน้ำออกโดยที่ไม่ต้องมาซื้ออะไรมาฉีกเลย ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแค่ระบายน้ำออกให้ดินเขาแห้ง เขาก็เขียวแล้วครับ ไม่ต้องเปลืองอะไรด้วย คือนี่คือเป็นวิธีแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ข้าวใบเหลืองใบส้ม แค่เอาน้ำออกก็หายแล้วโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรมาฉีกเลย ถึงไปซื้อมาฉีกเขาก็ไม่หายหายแค่เขียวแค่วันสองวันแล้วเขียวไปยันปลายใบด้วยเขียวแค่โคนๆใบ แล้วเขาก็กลับมาแดงต่อมาเหลืองต่อ เพราะอันนั้นคือปลายเหตุนะครับ เนี่ยครับคือการทำข้าวให้แตกกอแล้วข้าวเรา หลังที่เราปล่อยน้ำออกเนี่ยเขาจะกอแบเขาจะสร้างรากใหม่ออกแขนงได้เยอะและลำต้นเขาจะใหญ่ต้านทานโรคเวลาลมมาฝนมาเขาก็จะไม่ค่อยล้มนะครับ สังเกตข้าวที่ขึ้นอยู่บนคะนาเราข้าวในนาเราล้มแต่บนคะนาเราไม่ล้มเลยสักต้นเดียวเพราะว่าเขาอยู่บนคะนาอยู่บนแห้งๆ เขาแข็งแรงฝ่านะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เห็นอยู่ประจำเลยนะครับการที่ไม่เอาน้ำออกจากแปลงนา น้ำโคนข้าวจะมีคราบอยู่ดำๆอยู่ประมาณนี้นะครับ และพี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่าต้นข้าวเราเนี่ยช่วงโคนเขาจะมีข้อแล้วก็มีรากมีข้อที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 แล้วขึ้นไปก็ยาวยาวยาวขึ้นไปนะครับเป็นข้อของข้าวนะครับ เวลาเรามีน้ำแช่อยู่ที่โคนเนี่ย น้ำแช่อยู่ที่โคนเนี่ย ข้อตรงที่ข้างล่างตรงอาจจะตรงเสมอดินเนี่ยเขาอาจจะเสียไปแล้ว แล้วก็ตรงข้อข้างบนขยับขึ้นมาประมาณนิ้วนึงเนี่ยเขาก็จะมีราก ข้างล่างเสียแต่ตรงนั้นมีรากเขาก็สามารถดูดน้ำได้เลี้ยงลำต้นเขาได้โดยที่เขาไม่มีอาการว่าเขายังแห้งจะแห้งหรือว่าจะเฉา นะครับ พอข้าวเราเต็มเม็ดอีกสิบวันจะเกี่ยว อีกสิบวันจะเกี่ยวเราน้ำออก พอปล่อยน้ำได้สองสามวันถ้าช่วงอากาศร้อนนะครับ เราเห็นอะไรครับ เอ๊ะทำไมข้าวเราเหี่ยว ข้าวเราทำไม ล้ม เพราะว่าตรงที่เขาเคยดูดน้ำได้ตรงล่างเนี่ยข้อข้อนี้เสียไปแล้วครับจะดีอยู่แค่ข้อนี้ข้อนี้ดูดน้ำได้พอเราปล่อยน้ำทิ้งปุ๊บ เขากินน้ำไม่ได้แล้วรากในดินก็ทำอะไรไม่ได้คือรากเสีย เขาก็จะเกิดอาการเหี่ยว เกิดอาการเหี่ยวปุ๊บเราก็ไปซื้อยาเชื้อรา โคนเน่ารากเน่ามาฉีด มันก็ ปลายเหตุอย่างว่าครับเพราะว่าโคนนี้เขาเสียไปแล้ว เขาเอาตรงนี้กินนะกินอาหารแล้วรากที่จะอยู่ตรงข้อเนี่ยกินอาหาร ถึงเรามาฉีดก็ไม่หายเขาก็จะแห้งไปเหมือนกับเพลี้ยกินน้ำเลี้ยงเขาก็จะแห้งไปเรื่อยตรงไหนเป็นเยอะก็จะแห้งไปเรื่อย พอแห้งปุ๊บปลายรวงเราก็เสียครับ ข้าวไม่เข้าเม็ดข้าวเม็ดไม่เต็มเม็ดข้าวสารขุ่นเม็ดข้าวสารไม่ใสไม่เก่งไม่แก่ง น้ำหนักไม่ดี อันนี้ครับผลที่ตามมานะครับ ถึงแนะนำให้ทำนะครับทำเปียกสลับแห้งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่หน้างานนะครับเราก็ดูกันไปเรื่อยๆว่าหน้างานเราสะดวกแบบไหน สมควรจะทำแบบไหนนะครับ มันก็จะดีฝ่านะครับ ครับสวัสดีครับคุณ คู่หูเกษตรพารวยนะครับใครเข้ามาก็พูดคุยกันได้นะครับเราสงสัยอะไรตรงไหนพิมพ์ แชทถามมาเลยก็ถ้าตอบที่หน้า ไลน์ได้ก็จะตอบนะครับเดี๋ยวถ้าลงไลน์ไปแล้วก็จะตอบในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าปัญหาในการทำนาเนี่ย คือการทำนาเราเนี่ยไม่ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าไปฟังจากใครมาแล้วทำตามเขา อาจจะไม่ได้ผลแบบที่เขาทำนะครับเพราะว่าในหน้างานเราไม่เหมือนของเขา ทำไมเจ้านั้นเขาทำอย่างเงี้ยทำไม ถึงได้ผลผลิตเยอะทำไมเราทำเหมือนเขาผลผลิตเราได้ไม่เยอะเพราะว่าการทำนาเนี่ย ไม่มีบรรทัดฐานแล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จ จะสำเร็จได้อยู่ที่การสังเกตและการดูแลของเราเองทั้งนั้นเลยการใส่ปุ๋ยใส่มากใส่น้อย ปุ๋ยใส่เยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดี ปุ๋ยเนี่ยการใส่เยอะเนี่ยมันก็จะมีการระเหิดระเหยแล้วก็ละลาย ปุ๋ยใส่ไปสิบเม็ด พืชอาจจะได้กินแค่สามเม็ดอีกเจ็ดเม็ดจะเป็นการระเหิดระเหยแล้วก็ละลายไป เราถึงไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเยอะในครั้งละครึ่งลูกเลยยี่สิบกิโลยี่สิบห้ากิโลต่อไร่เนี่ยพืชเอาไปกินไม่หมดครับ เราเอาเงินไปทิ้งเปล่าๆสู้เราใส่น้อยๆแต่เราใส่ ให้เป็นตามล็อตสมมุติว่าปุ๋ยเนี่ยออกฤทธิ์ประมาณสิบห้าวันเราสิบห้าวันเราก็ใส่ครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็แบ่งเป็นสามรอบ ไปตรงรอบที่สี่ที่ห้าอะไรใครจะใส่ก็ได้แต่เราไม่ได้ใส่ทั้งแปลง เราใส่เฉพาะตรงที่เขาไม่สมบูรณ์ดินเราอาจจะธาตุอาหารน้อย อาจจะมีหย่อมหนึ่งประมาณ สองสาม ข้อมือเราก็จะพายไปเนี่ย สองสาม โลแล้วก็เวลาเราไปดูน้ำรั่วน้ำอะไรออกจากนาแล้วเนี่ย เราก็ถือไปตรงไหนมันเหลืองมันไม่สูงไม่เท่าเขาแล้วก็โยนไปสองสามกำมือก็แค่นั้นเองครับ อันนี้คือคนที่เขาทำนาที่เขาได้ข้าวกันเยอะๆนะครับเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยแค่ไร่ละหนึ่งลูกนะครับ บางคนหกสิบเจ็ดสิบกิโล เขาถึงได้ได้เยอะ พี่น้องบางคนเนี่ยบอกว่าข้าวเรานาเราใส่แค่ไร่ละลูกโหต้นทุนก็เยอะแล้ว แต่ผลผลิตมันไม่ถึงตันเลยครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็การดูแลพวกแมลงพวกโรคอย่าให้เขาเป็น เราต้องป้องกันก่อนที่เขาจะเป็น แล้วผลผลิตเราจะไม่เสียเลย แมลงถึงเวลา สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ วัน เราต้องฉีกแล้ว เพราะว่าสารที่เราฉีกไปเนี่ยจะออกฤทธิ์อยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเอง แล้วยิ่งถ้าเราเอาน้ำในแปลงนา น้ำเราเป็นกรดเป็นแก๊สอะไรเราไปผสมกับยาเราเนี่ย การออกฤทธิ์ของยานั้นก็จะสั้นลงมานะครับ เพราะว่าการออกมันจะไปรัดตัวยา ยาเราจะออกฤทธิ์ไม่เต็มที่ ถ้าพี่น้องอยู่ในโซนที่น้ำไม่ดีนะครับ สมควรเวลาฉีดยาฆ่าแมลงยารักษาโรคเนี่ย เอาตัวปรับน้ำมาใส่ด้วยจะดีฝ่านะครับ การคงฤทธิ์ของสารที่เราฉีดไปจะออกฤทธิ์ได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลย จากออกฤทธิ์ได้สิบวันก็เป็นยี่สิบวันไปเลย อันนี้จะดีฝ่านะครับ เราเพิ่มทุนอีกนิดนึง แค่ไม่เท่าไหร่เอง แค่หลักร้อยนะครับ ใช้ได้ตั้งยี่สิบไร่ ตัวปรับสภาพน้ำนะครับ แล้วดีฝ่าเราฉีด บางทีบางโซนเนี่ย ยาลงไปเนี่ย ตักน้ำลงมาใส่ ยาเป็นเม็ดเลยนะครับ ยาเป็นเม็ดเนี่ยเราไปฉีกแล้ว ไม่มีประโยชน์ต่อที่เราฉีกไปเลยนะครับ เสียแรงฟรีเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเขารัดได้หมดแล้ว ตัวยาไม่ได้ออกฤทธิ์เลย โดนน้ำรัด คือน้ำ น้ำเปรี้ยวเนี่ย พี่น้องลองเอาไปผสมยาเนี่ย ยาบางตัวเป็นเม็ดเลย เป็นเม็ดเป็นเส้นเลย อันนั้นคือผล แล้วก็ตอนคุมเลนเนี่ย น้ำที่พี่น้องฉีดกันเนี่ย สมควรจะเอาน้ำใสๆไปจากบ้านนะครับ ไม่สมควรเอาน้ำในแปลงนา เพราะสังเกตได้เลยน้ำจากแปลงนาเนี่ยคุมหญ้าไม่อยู่ เพราะน้ำเราเป็นกรดนะครับ อันนี้คือสิ่งแวดล้อมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมาเนี่ย ทุกร้านเนี่ย บางทีเขาดีแล้วล่ะ แต่ว่าในการที่เราเอาไปเป็นส่วนผสมเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวนั้นน่ะลดด้อยลง แล้วก็เราอาจจะทำไม่ถูกวิธี หรือบกพร่องอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ลุงตีก็มาพบปะกับพี่น้อง แค่นี้นะครับ ครับ แล้วก็เรื่องปัญหาข้าวดีดนะครับ ปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชต่อสั่งฟางข้าวนะครับ ลุงตีก็เหมือนเดิมนะครับ คู่หูเกษตรตองแปดของลุงตีนะครับ คือสามารถช่วยย่อยเมล็ดหญ้าต่อสั่งฟางข้าวกำจัดข้าวดีด แล้วก็ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ คือหนึ่งขวดหนึ่งลิตรเนี่ย คือไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่มแล้วนะครับ หนึ่งขวดหนึ่งลิตรใช้ได้สองไร่ ตอนนี้พี่น้องใช้กันเยอะมาก แทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้ว โดยเฉพาะตอนนี้ลุงตีดีใจอย่างนึงนะครับ ก็ได้เข้าไปช่วยพี่น้องทางโซนภาคอีสานได้หลายจังหวัดเลย โดยเฉพาะที่กาฬสินธุ์นะครับ ที่คลองชัย ตอนนี้ใช้กันเยอะมาก แล้วก็เมื่อรอบที่แล้วนี่ก็ได้ข่าวดีจากพะเยา ข้าวที่ใช้คู่หูเกษตรตองแปดประกวดได้รางวัลที่หนึ่งนะครับในหมู่บ้านข้าวยี่สิบกว่าแปลง แปลงที่ใช้คู่หูเกษตรตองแปดประกวดได้อันดับที่หนึ่งของอำเภอเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ข้าวเดือนครึ่งเกือบสองเดือนไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ด แต่ข้าวเขียวกว่าคนอื่น อันนี้นะครับคือผลงาน ของคู่หูเกษตรตองแปดคือผลงานเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับที่กำลังตก ตก ไอ้ตกวิกฤตนะครับปัญหาเรื่องข้าวดีดไม่มีวิธีกำจัดหรือกำจัดไม่ได้หญ้าวัชพืช ฟางเผาไม่ได้ นะครับ ก็ลอง ตัดสินใจดูนะครับหนึ่งขวดหนึ่งลิตรสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับ ก็สงสัยตรงไหนเหรอ ตัวไหนใช้อะไรนะครับเรื่องฮอร์โมนอะไรก็เดี๋ยวเราคุยกันวันหลังเราคุยกันเป็นเรื่องๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องจะสับสน นี้ยังไงคือเราคุยเฉพาะเรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะครับ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้เลย คู่หูเกษตรตองแปดสั่งได้ทางไหนนะครับก็ทางช่องได้เลยนะครับศูนย์หรือจะทางเบอร์ก็ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หกนะครับลุงตีนะครับยินดี รับใช้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงตีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ